สวัสดีครับเมื่อนี้ก็ ที่พามา ยามครับยามมุ้งดักกุ้งนะครับยามมุ้งดักกุ้ง ใส่ไว้แต่ตอนสิบโมงนะครับเมื่อนี้ก็ ประมาณสามชั่วโมงกว่าก็ลองมายามนะครับว่า มัน สีได้บ่นะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ตรงไฮ่ตรงหน้านะครับตรงไฮ่ตรงหน้า มาลุ้นกันนะครับว่าถ้าใส่ไว้นี่ก็ประมาณสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงสี่ชั่วโมง นะครับใส่ไว้สามหลังนะครับมา มาชมกันนะครับว่าสิได้บ่เนาะ ว่าสิได้พ่อแจ้วว่าเมื่อนี้นะครับ ที่ เป็นแนวใดนะครับเนาะอ่ะ ไปชมกันเลย ครับผม มาหอดแล้วครับ มาถึงแล้วนะครับ ครับมาเมืองหลังแรกเลยครับมาเมืองหลังแรก มามาเมืองหลังแรกเลยครับ มาเมืองหลังแรกนี่ ใส่ไว้นะครับลงไว้ เก็บขึ้นมาเก็บขึ้นมา ใส่ไว้นะครับหมานหมานนะมันหมานแน่เด้อมื่อนี้ ครับหลังแรก อึบอึบ อู้
ปู
อู้เข้าไปกินปลาโถ
ก็ พวกปลา
เออ
ตัวใหญ่แล้ว
โอ้ยกระปูตัวใหญ่พะโล้พะงัน
เออขอกระปูขอกระปู
อ้าวอ้าวอ้าวนะครับหลังแรกครับหลังแรก
ไปไม่ เอ้ยนัก
ปลาตัวแบบใหญ่
อืม หลังแรกได้อีปู โอ้ได้ปู
เครื่องขา
นะครับได้อีปู
เครื่องขา
สงสัยจะได้ปนปูแล้วพี่น้องวันนี้ อืม อ่ะ ไปเมืองหลังที่สองกับหลังที่สอง เมืองหลังที่สอง หลังที่สองครับ หลังที่สองหลังที่สอง อึบ โอ้ย มันบ่เนาะ โอ้ยคือบ่มันเถอะ
ป่า
นี่แต่ปลาปลาหน่อยโอ้ยบ่บ่ปลาบ่มันแล้วบ่มันแล้วนี่ โอ้ยต้องใส่เหยื่อได้แล้วเนาะมันเนาะ เอาวางไว้ลูกวางไว้หลังที่สาม
มันไม่อีก
เมืองหลังสามครับ อยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ มันบ่เนาะ อึบ โอ้ย
ไข่ปิง คืออิหยัง
ไอ้แมงดา
แมงดา
โอ้คือว่ามันแต่ละบัด
เพิ่นได้ปลาน้อยตัวหนึ่ง
โอ้กุ้งก็มีเลย โอ้ยได้แมงดาหน่อย โอ้ยเล่นบ่เข้าพี่น้องหรือมันเป็นจังได ครับ
อีกอะ
นี่มันบ่มักเงียบ่เรื่องไหน โอ้
หอย
บ่มานแล้วบ่มานแล้ว เอาสิลองใส่ไว้ค้างคืนมึงวะนี่ค้างคืนมึงวะนี่
พ่อบอกหอย พ่อบอก